สวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์โรสแมนตัน Gaming Studio กันนะครับผมก็วันนี้ มาเป็นการเปิดกล้องครั้งแรกเลยนะครับผมก็โอเคเลย <laughs> โอเคนะครับผมก็ หลังจากที่ทำคลิปมาค่อนข้างเยอะพอสมควรก็มา cast มาเปิดกล้องกันสักหน่อย ให้จดจำหน้ากันหน่อยนะครับผมก็โอเคนะครับ วันนี้จะมา cast Five Nights at Freddy's ทู นะ หรือ Five Nights at Freddy's สอง หรือคนไทยเรียกชื่อเยอะมากนะ ซึ่งทดสอบความเป็นลูกผู้ชายฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดใคร cast เกมต้องเล่นเกมนี้ต้อง cast เกมนี้ด้วยนะ ซึ่งเกมนี้ผมบอกได้เกมได้ตามตรงว่าผมว่าเกลียดเมื่อแบบไม่ไม่ได้ว่าเชิงเกลียดแบบคือผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าเกมมันน่าเบื่อนะ คือเราต้องแบบมานั่งรอก็ไอ้เฟรดดี้จะมาต้องคอยหวั่นหวั่นอะไรเงี้ยคือเออมันเป็นยาอ่อนเกินไปคือผมบอก คือผมไม่รู้ว่าทำไมคนถึงเล่นเยอะนะผมไม่ค่อยผมไม่เข้าใจนะ คือคนอย่างผมเนี่ยคือผมจะเล่นเกมพวก Open World แต่ก็โอเคอะผมจะไม่ค่อยผมจะไม่กรี๊ดนะ ผมไม่ใช่พุทธแล้วก็สิบสี่ตอนนี้อายุก็เยอะแล้ว ไม่ผมไม่นี่แล้วนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อยู่เกมเลยนะ โอเคนะครับ ก็หลังจากค่ะเอ่อส่วน จี ที เอ สาม คงจะ cast ประมาณช่วงวันจันทร์กับวันศุกร์ ถ้าเกิดวันจันทร์ cast ไม่ได้ก็คงจะ cast วันศุกร์นะ โอเค มีอะไรทักมาช่างมันนะ โอเคอะเดี๋ยวรอเขาเปิดแป๊บหนึ่งนะ Touch here to use your flashlight ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือไฟฉายฮะ อ้าว แล้วไอ้นี่มันบังแล้วจะรู้ได้ไง อ๋อ โอเคอะฮัลโหลว่าไง อ๋อ อ้าวแล้วมันไม่มีเอเอ energy ให้เห็นแล้วเหรอ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเกมนี้ บอกตาม อ๋อไอ้นี่มันจะเป็นแบตเตอรี่อยู่นี้นี่เอง โอเคนะ มาทดสอบอะดรีนาลีนกันว่าใครว่าผมจะเป็นยังไง อ๋อ นี่คือใส่หมวก คือผมยังผมผมเพิ่งจะมาเล่นศึกษาเองนะ โอเคนะ แคม นี่ละ แต่ไม่แน่ผมอาจจะกรี๊ดนิดหน่อยต้องขออภัยใจนะ ก็อาจจะไม่อ่ะ เนี่ย แต่ว่าแล้วไอ้ที่มันมีไอ้พวกกระต่ายเฟรดดี้นั่นหายไปไหนหมดวะ อืม โอเคนะแป๊บนึงนะ โอเคนะ ก็ไม่ ไม่ได้ตกใจอะไรนะ มันไม่ได้บอกเวลาหรือว่านี่กี่โมงแล้วเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมย้ายกล้องตำแหน่งตัวเองไปก่อนแป๊บนะ เอ้ยมันย้ายไม่ได้ แป๊บนะมัน ช่างมันนะย้ายไม่ได้ผมไม่รู้ว่าหันเวลามันเวลากล้องหน้ามันบังอยู่นะ แป๊บนะ โอเคช่างมันนะไอเฟรดดี้มาคือจะจบคลิปนี้นะแต่ถ้าเกิดไอตัวห่าอะไรไม่มาก็โอเคชนะนะ อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย เกมนี้คือมัน เป็นเกมที่แบบต้องคอยดูเหมือนเราเหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนเรารับบทเป็นยามนะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ก็คือก็ไอพวกตัวกระต่ายคือผมจะแค่ผมไม่ cast แบบเป็น part ๆคือไม่ได้ cast เป็นเกมยาวๆนะคือผมจะแบบมันยังไงอะ cast แค่นิดๆหน่อยๆนะ cast แค่ part ดี part เดียวนะเพราะเกมนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เมื่อกี้สายจะ small talk มาโทษที โอเคนะก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย ผมหรือว่าผมเป็นมือใหม่หัดเล่นผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะ นี่อะไรอะ ใส่หมวกไว้ก่อนมีอะไรไหมก็ไม่เห็นมีเนี่ย ไหน ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเกมเนี้ย แต่ว่าคือผมไม่กลัวอยู่แล้วเกมนี้เห็นคนอื่นก็เล่นมาเยอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะในโทรศัพท์แต่ผมเล่นในคอมได้ ก็ไม่เห็นมีอะไรอ๋อเดี๋ยวมันจะมีพวกตัวกระตรงกระต่ายหรืออะไรมันโผล่มาทางช่องเนี้ยฮะ มันมีต้องมีตัวอะไรสักตัวหายไปนะ แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเนี้ย ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะถ้าเกิดเราเล่นถึงเช้าคือเราจะชนะเกมนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าเราจะเล่นเมื่อไหร่จะชนะนะ อืมแบตเตอรี่ก็ยังเต็ม สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ ถ้างั้นเกมนี้เราก็จะสามารถชนะง่ายๆเลยดิไม่แน่ใจ โอเคมันหาย เนี่ยเกมนี้มันน่าเบื่อตรงนี้ฮะคือเราต้องรอนานนะเพราะว่า มันต้องระวังไอ้เฟดดี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำไงผมก็เลยไม่ค่อยเป็นนะเหมือนกันเกมนี้ นะ อันนี้กล้องนี้มันมืดไปละ เห็นแต่สายอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เนี่ย ไอ้นี่ก็มีเฟดดี้ตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถมาหลอกกันได้อยู่แล้วนะ อืมอะไรอะไรมากันอย่างเงี้ย โอ้โห แค่เนี้ยอะไรอ่ะคือ game over โอเคฮะ แล้วก็เกมนี้นะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ Five Nights at Freddy's ทู ก็แค่คืนแรกผมก็เล่นไม่ผ่านแล้วนะซึ่งก็คงจะไม่ cast ต่อแล้วเพราะว่า เล่นเล่นก็ลำบากนะคือมันต้องนั่งรออ่ะคือคุณเอาเวลาไปเล่นเกมอื่นดีกว่าหรือไปอ่านหนังสือหรือไปดูหนังอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ ก็แนะนำเล่นนะเพราะว่าไม่สนุกจริงๆอ่ะน่าเบื่อฮะ อยู่ๆจะจะจะจู่ๆก็มาแต่ว่าเมื่อกี้คือผมไม่ได้ตกใจตรงไหนคือเข้าใจไหมเออมันไม่น่าตกใจมันไม่ควรที่จะตกใจนะเพราะฉะนั้นเวลาพวกน้องๆหนูๆหรือว่าพี่ๆถ้าใครที่เป็นคนขวัญอ่อนเล่นก็คือคุณ คือคุณไม่ต้องแบบแคร์อะไรกับเกมนี้มากเพราะว่ามันกากมันยังไงอะคือผมไม่ได้ว่ากลัวอะไรนะแต่ว่าคือ มันน่าเบื่อต้องรอแล้วคือพอมาก็แว่เบ้คือมันเป็นยาอ่อนนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงผมก็ไม่ผมก็มือใหม่หัดเล่นแต่แค่คืนแรกผมก็เล่นไม่ผ่านแล้วแต่ว่าคนอย่างผมไม่ใช่คนที่กลัวอะไรก็คือ ก็นั่นแหละ นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้ว subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ว่าดีหรือไม่ดีแล้วก็คลิปนี้ครั้งแรกของผมก็ช่วยกดไลค์ subscribe กันเยอะนะครับตอนนี้ subscribe ก็อยู่ที่ยี่สิบกว่าแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตาม subscribe กันมานะครับก็โอเคครับบ๊ายบายครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาต่อใน วันจันทร์หรือเปล่านะถ้าผมมีเวลานะครับโอเคครับบ๊ายบาย